ท้อง
วิน
มันบ่วิน
หลายแต่ข่อยกินกับเปิ้นก็ยังบ่เห็นวิน
ว่า
ว่าอั่นข่อยว่าเอ้าเจ้าคือบ่ไปเฮ็ดซอยข่อยแหน่ข่อยกับยายเอสองคน ก็เลยว่าอั่นฟ้าวคักกูสิส่งมึงข่อยเลยว่าให้อีป้าน่ะแหมไปมัดซอยข่อย
บาดนี้กูได้จอดรถกูเลยไปหาพระกีพระกีเสียไก่เนาะเจ๊
เออข่อยเลยว่าอั่นของข่อยยาก
บาดอีป้าเจ้าสายโทรศัพท์ พอลุงหลานเจ้าไปเอามอไซค์ไปเอาสายโทรศัพท์อยู่เฮียนลืม
วันนี้มากิน ปลาหมึกย่างกันได้ครับแซ่บๆครับร้อนๆนะครับ
บ่ต้องเอาไป ย่างเอาสู
ใหม่ๆสดๆนะครับ
เอาสยานนั่นบ่
ราดด้วยน้ำจิ้มนะครับ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่
เอาว่าหันนี่บ่
นะครับ มาเชิญแซ่บกันเด้อครับ
เออเดี๋ยวจีมาจอดนอนมันบ่
ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ
บ่ต้องไปของกูว่า มันว่าสูมันบ่แซ่บ กูใส่สูบ่ได้
ทำคลิปต่อๆไปนะเด้อครับ ครับผมเบิ่งนะครับ เป็นตาแซ่บคือหยังครับ อืมสุดยอดครับ
ยายพ่อนเพิ่นบ่ได้ย้ายจัก
น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บแต่ตาแซ่บครับ
อันอีเอ็น
แต่จนกว่าจะไปเขาให้เขาแจก
มันแม่นยาย